คนเดียวครับมีมีอะไรครับ
ครับ คือ มีมีอะไรบางอย่างอยากอยากอยากแจ้งให้เพื่อนโป๊ปทราบ นะครับ เพลินเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมไป ทำงานเบรกเครื่องแต่งตัวเนี่ยนะครับมีคนมากระซิบอย่างหนึ่งบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำยังไงดี ครับอยากให้อะไรบางอย่างพี่โป๊ปผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะอะไรกันเราก็ยังไม่รับปากนะฮะแต่ว่า สารทีมงานแล้วบอกว่ามีช่วงหนึ่งนะครับเลยอยากให้โป๊ปเนี่ยอยู่ตรงนี้กับพวกเรานะครับและชมสิ่งที่ และพวกคนตั้งใจทำมาให้ครับขอดูที่จอนะครับเพื่อนโป๊ปดูที่จอทีวีดีๆนะฮะสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยครับฝากผ่านผมมาเชิญครับ อายุตอน จะยิ่งยิ่งค่ะได้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยทุกคน
Happy birthday to
ว้าว
Happy birthday
วันเกิดนะครับทุกท่าน
to
ของคุณโป๊ปธนวัฒน์
Happy birthday to you.
เราร่วม
Happy birthday to you.
ทุกคนครับผมขออนุญาตฟังเสียงสดๆของทุกคนในการร้อง Happy Birthday ให้คุณโป๊ปโอเคไหมครับ พร้อมนะครับทุกคนที่รักหนึ่งสองสามดังๆมา ดังได้อีกครับ ตอนนี้คุณโป๊ปอิ่มเอมกับบรรยากาศอยู่นะฮะและคุณโป๊ปจะเป่าเทียนให้ดับทุกเล่มบนนี้นะฮะ <laughs> เยอะไปเยอะไป โอ้คุณโป๊ปตอนนี้หลังถึงกับหลั่งน้ำตาครับทุกคน โอ้เป็นความสุขที่เกิดขึ้นครับ
Birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดครับโป๊ปธนวัฒน์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ คือไม่ไม่ได้คิดว่าจะแบบมาเซอร์ไพรส์อะไรนะก็คือแค่แบบ ทุกคนมา มาร่วมเขาเรียกว่าให้กำลังใจในการทำบุญนี้ผมก็ คือแบบว่ามัน มันซาบซึ้งแล้วก็คือเราเหนื่อยมากแบบว่า คือจริงๆขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนทุกคนที่แบบว่ามา อยู่ด้วยกันนะ ไม่พูดแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับเสร็จแล้วใช่ปะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ร่วม Surprise Birthday นะครับอันนี้เป็นล่วงหน้านะครับคุณคุณโป๊ปธนวัฒน์นะครับเพราะวันนี้เรามารวมตัวกันเยอะมากๆนะฮะในการก่อการดีในครั้งนี้อย่าลืมสัญญาของเรานะครับสามคำหนึ่งสองสาม สุดยอดปรบมือให้กับตัวเองทุกคนเลย แล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนอกจากกำลังใจจากทุกคนแล้วนะครับการจุดเทียนเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมีตามธรรมเนียมนะฮะเป็นขนมเค้กนะครับมอบให้กับคุณโป๊ปธนวัฒน์ด้วยนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่นะฮะ รอสักครู่นึงนะครับเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบเลยฝากทีมงานนะครับทุกท่านนะฮะในการเก็บภาพสวยงามด้วยแล้วก็ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับกำลังใจส่งถึงคุณโป๊ปทั้งหมด ในวันนี้ และเดี๋ยวพวกเรานะครับ คุณโป๊ปและนักแสดงนะฮะจะไปขอบคุณทุกคนถึงที่เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เค้กนะครับจากพี่ไก่แล้วก็พี่หน่องรุโนชาจากบอดแคสต์ครับผมขอบคุณมากๆครับ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ร่วมเซอร์ไพรส์ Birthday นะฮะขอบคุณโป๊ปนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่มาร่วมถือเทียนนะครับสวยงามให้คุณโป๊ปด้วยนะฮะเดี๋ยว โป๊ปนะครับแล้วก็ เพื่อนๆเราทุกๆคนนะฮะทีมนักฟุตบอลแล้วก็นักแสดงนะครับจะ วิ่งนะครับทำการขอบคุณพบปะแฟนๆทั่วสนามเลยนะครับวันนี้ อยากขอบคุณจากใจพวกเราจริงๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับทุกคน ขออนุญาตนะครับทีมงานนะครับช่วยเปิดไฟสนามให้พวกเราหน่อยนะครับจะได้เห็นหน้ากันชัดๆทุกๆคนครับ ผมขออนุญาตนะครับน้องๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ร่วม Birthday กันในสนามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะครับเข้าประจำที่กันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราเดินไปหาถึงที่เลยนะครับ ผมขอทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตประจำที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีเวลาให้แน่นอนนะจ๊ะน้องๆนะครับจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับในการที่เราจะไปเยี่ยมชมทุกคนขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณน้องๆผู้น่ารักทุกคนเลยนะครับ
เดินขึ้นไป
ขอบคุณมากๆครับผมนะเดี๋ยวพาประจำที่ก่อนนะจ๊ะประจำที่ก่อนนะครับน้องๆครับ
โอเคทุกคนนะครับขอกลับเข้าที่ นะครับเดี๋ยวทีมดาราของพวกเราจะไปหาท่านถึงที่นะจ๊ะ โอเค ทีมศิลปินดาราทุกท่านครับเชิญครับ
คุณป๊อปครับเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีฮะ
ไปทางประจวบก่อนดีไหม
ครับเรา
เพราะว่าไปยืน อุ้ม เกาะรั้วข้างในอ่ะ
ครับเรียนเชิญพี่น้องศิลปินดาราทุกท่านครับมาตรงนี้ทางทางนี้นิดนึงนะครับเพื่อทักทายแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมก่อการดีของเราตรงนี้นะครับเชิญเลยนะครับเชิญทุกท่านเลยครับ
ครับเราเริ่ม ทุกท่านเลยนะ
ขอทุกคนขึ้นไปบนสแตนนะจ๊ะ
ขอเชิญเพื่อนๆดารานักแสดงนะครับเรียนเชิญครับ
ถ้าคุณไม่ขึ้น เราก็จะ